เมืองศรีเทพ ศูนย์กลางการค้า 1,000 ปี ของไทยโบราณค่ะ
ท่านผู้ฟังเคยจินตนาการถึงภาพเมื่อพันกว่าปีก่อนไหมคะ ดินแดนที่เป็นประเทศไทยทุกวันนี้เนี่ย เคยมีมหานครที่รุ่งเรืองสุดๆเลยนะคะ เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆ เชื่อมโยงผู้คนจากหลายมุมโลกเลย เมืองนั้นมีอยู่จริงค่ะ แล้วก็เพิ่งได้รับการยกย่องครั้งใหญ่ในระดับนานาชาติ นั่นก็คือเมืองศรีเทพที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งเพิ่งได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจาก UNESCO ไปหมาดๆเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเมืองศรีเทพกันค่ะ ไม่ใช่แค่การดูโบราณสถานนะคะ แต่เราจะพยายามทำความเข้าใจชีวิต ความคิดแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของผู้คนในอดีต อะไรที่ทำให้เมืองนี้กลายเป็นจุดนัดพบสำคัญขนาดนั้นได้
ครับ คือเราอาจจะต้องปรับมุมมองกันนิดนึงนะครับ ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอดีต โดยเฉพาะช่วงพันปีก่อนเนี่ย ไม่ใช่ดินแดนที่แบบรอรับอิทธิพลอย่างเดียวนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเป็นศูนย์กลางที่คึกคักมาก มีเครือข่ายการค้า วัฒนธรรมที่ซับซ้อน แล้วก็มีพลวัตสูงมากๆ ซึ่งศรีเทพนี่แหละครับ คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของเรื่องนี้เลย
อ๋อค่ะ การได้รับสถานะมรดกโลกเมื่อปี 2566 นี่ก็ยิ่งตอกย้ำความสำคัญนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องราวของศรีเทพกลับมาน่าสนใจมากๆอีกครั้ง งั้นเราลองย้อนกลับไปดูความรุ่งเรืองของเมืองนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าพูดถึงเมื่อกว่าพันปีที่แล้วที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาพของศรีเทพนี่คงไม่ใช่เมืองเงียบๆสงบๆใช่ไหมคะ มหานครที่ไม่เคยหลับไหลเลยนะคะ เป็นศูนย์กลางทั้งการค้า ทั้งวัฒนธรรมที่สำคัญมากๆจริง ๆ ของดินแดนแถบนี้ในยุคนั้น ลองนึกภาพตามสิคะความคึกคัก ผู้คนเดินขวักไขว่สินค้าแปลกๆตาจากแดนไกล
ใช่ครับ มันคือจุดนัดพบจริง ๆ เลย หลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยชี้ว่ามีผู้คนจากหลากหลายอารยธรรมมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นเดีย อาณาจักรขอมโบราณ หรือจากจีน คือเดินทางเข้ามาที่นี่เพื่อค้าขาย แลกเปลี่ยนสินค้า ความรู้ หรือแม้กระทั่งเรื่องความเชื่อศาสนา มันเป็นศูนย์กลางที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาจริง ๆ ครับ
โห แสดงว่าบรรยากาศในเมืองตอนนั้นต้องหลากหลายมากๆเลยสิคะ ทั้งภาษา วัฒนธรรม สินค้าต่างๆ นี่คงมีตั้งแต่ของพื้นถิ่นไปจนถึงของหรูหราจากต่างแดนเลย เหมือนเป็นเมืองนานาชาติยุคโบราณอย่างนั้นเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องทำเลที่ตั้งครับศรีเทพตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสักที่เพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์เลยนะฮะ คือเป็นเหมือนชุมทางเชื่อมเส้นทางการค้าโบราณ ทั้งจากตะวันตกอย่างอินเดีย ผ่านมาทางเมียนมาเข้าสู่แผ่นดิน แล้วก็ต่อไปทางตะวันออกสู่อาณาจักรขอม หรือเชื่อมโยงขึ้นเหนือลงใต้ ไปจีนและก็ทะเลใต้ได้อีก คือเป็นทำเลทองจริง ๆ ครับ
แล้วมีหลักฐานอะไรที่มันจับต้องได้ไหมคะ ที่บอกว่าเขาค้าขายกันคึกคักจริง
มีครับ ชัดเจนมากครับ จากการขุดค้นเนี่ยเราพบวัตถุโบราณที่ไม่ได้ผลิตในท้องถิ่นเยอะมากเลยครับ อย่างเช่น พวกเครื่องประดับ ลูกปัดแก้ว ลูกปัดหินสีต่างๆ แล้วก็มีพวกเครื่องถ้วยชามจากจีน หรือเครื่องมือเครื่องใช้สำริดในรูปแบบไม่ใช่ของพื้นถิ่น สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือหลักฐานชั้นดีที่บ่งชี้ว่าศรีเทพมีการติดต่อค้าขายกับโลกภายนอกอย่างกว้างขวางจริง ๆ เป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศในยุคนั้นเลยครับ
ฟังดูเป็นเมืองที่มีครบทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งทำเลดี ผู้คนหลากหลาย เศรษฐกิจก็รุ่งเรือง แต่ก็น่าแปลกใจนะคะ เมืองที่ถูกสร้างมาอย่างดูสมบูรณ์แบบขนาดนี้ สุดท้ายแล้วหายไปไหนทำไมถึงถูกทิ้งร้างไป อันนี้น่าคิดมากๆเลยค่ะ แต่ความน่าสนใจของศรีเทพยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ นอกจากจะเป็นศูนย์กลางการค้าแล้ว อีกด้านที่น่าทึ่งมากๆ ไม่แพ้กันเลยก็คือ ความก้าวหน้าทางวิศวกรรม แล้วก็การวางผังเมืองค่ะ
ล้อมรอบตัวเมืองไว้ถึง2ชั้นซ้อนกันเลยนะครับ ทั้งเมืองชั้นในแล้วก็เมืองชั้นนอก การสร้างโครงสร้างป้องกันที่มันซับซ้อนแล้วก็ใหญ่โตขนาดนี้เมื่อพันกว่าปีก่อนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะครับ มันสะท้อนถึงการจัดการทรัพยากร แรงงาน แล้วก็องค์ความรู้ด้านวิศวกรรมที่ดีมากๆเลย พื้นที่รวมๆนะครับ ทั้งเมืองชั้นในชั้นนอกนี้เกือบ5 ตารางกิโลเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าใหญ่มากนะครับ เมื่อเทียบกับเมืองร่วมสมัยอื่น ๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลาย ๆ แห่งเลย ขนาดที่ใหญ่โต แล้วก็ระบบป้องกันที่ซับซ้อนแบบเนี้ยยิ่งตอกย้ำความเป็นเมืองศูนย์กลางที่มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ แล้วก็น่าจะมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงมากด้วยครับ
นอกจากการวางผังเมืองที่น่าทึ่งแล้ว ภายในเมืองเองก็มีโบราณสถานสำคัญสำคัญเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีการค้นพบโบราณสถานจริง ๆ แล้วมากกว่า100แห่งเลยนะครับ แต่ที่โดดเด่นมากๆเนี่ยคือมีทั้งศาสนาสถานในศาสนาพุทธ ทั้งนิกายมหายาน และก็อาจจะมีเถรวาทด้วยนะครับ ควบคู่ไปกับศาสนาสถานในศาสนาฮินดู คืออยู่ร่วมกันในเมืองเดียวกันเลยครับ
โห อันนี้น่าสนใจมากค่ะ การอยู่ร่วมกันของศาสนาที่แตกต่างกัน มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคมศรีเทพได้บ้างคะ
ครับ มันสะท้อนภาพสังคมที่เปิดกว้างมากๆ แล้วก็มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงมากครับ แสดงว่าศรีเทพไม่ได้เป็นแค่ศูนย์กลางแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างเดียว แต่ยังเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนทางความคิดความเชื่อแล้วก็ศาสนาด้วย ผู้คนจากต่างวัฒนธรรมเนี่ยสามารถเข้ามาตั้งถิ่นฐาน แล้วก็ปฏิบัติความเชื่อของตนเองได้ค่อนข้างเสรีเลย ที่สำคัญคือศาสนสถานเหล่านี้มีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจมากๆด้วยนะครับ อย่างเช่น ปรางสีเทพ แล้วก็ปรางสองพี่น้อง ที่เป็นศาสนสถานฮินดู แต่ก็มีกลิ่นอายของศิลปะทวารวดี ซึ่งเป็นศิลปะในพุทธศาสนาที่รุ่งเรืองในท้องถิ่นแถบนี้ผสมผสานอยู่ด้วย หรืออย่างเขาคลังในที่เป็นพุทธสถานมหายานขนาดใหญ่เลย ฐานนี้ประดับปูนปั้นรูปคนแคระแบกตามแบบศิลปะทวารวดีที่ชัดเจนมาก แล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ เขาคลังนอก ซึ่งเป็นมหาสถูปในพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่พบในปัจจุบันนี้เลยนะครับ ตั้งอยู่นอกกำแพงเมือง ความใหญ่โตอลังการของมันเนี่ยสะท้อนศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของผู้คนในยุคนั้นจริง ๆ
อืม ทั้งการผสมผสานศิลปะ การอยู่ร่วมกันของศาสนาที่ต่างกัน การวางผังเมืองที่ซับซ้อน ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพเมืองที่ดูมีเสถียรภาพแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันยิ่งทำให้คำถามเดิมดังขึ้นมาอีก ในเมืองที่ดูเหมือนจะไม่มีวันเสื่อมสลายแห่งนี้ อะไรคือจุดจบของมันกันแน่คะ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้มหานครแห่งนี้ถึงกาลอวสาน แล้วเราพอจะรู้ช่วงเวลาที่ชัดเจนไหมคะว่าศรีเทพก่อตั้ง รุ่งเรืองแล้วก็เริ่มเสื่อมลงเมื่อไหร่
ครับ จากหลักฐานทางโบราณคดีนะครับ คาดว่าชุมชนศรีเทพเนี่ยเริ่มก่อตัวแล้วก็มีความสำคัญขึ้นมาราวๆพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 12 ครับ หรือประมาณ 1,500 ปีก่อน แล้วก็เข้าสู่ยุคที่รุ่งเรืองสุดขีดเลยเนี่ยในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 หรือประมาณ 1,400 ถึง 1,000 ปีที่แล้ว ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานหลายร้อยปีทีเดียวครับ
หลายร้อยปีแห่งความรุ่งเรืองเลยนะคะ และหลังจากนั้นล่ะคะ เกิดอะไรขึ้น
ครับ หลังจากช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 เป็นต้นมาเนี่ย ดูเหมือนว่าความสำคัญของศรีเทพจะค่อยๆ ลดลงนะครับ หลักฐานต่างๆ ชี้ไปในทิศทางนั้น แล้วก็ในที่สุดเมืองก็ถูกทิ้งร้างไป แต่กระบวนการเสื่อมสลายนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับ คงเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป กินเวลาพอสมควรเลย
แล้วสาเหตุล่ะคะ ทำไมเมืองที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถึงถูกทิ้งร้างไปได้ มีทฤษฎีอะไรบ้างไหมคะ
นี่คือประเด็นที่ยังไม่มีคำตอบสุดท้ายที่ชัดเจน 100%นะครับ นักโบราณคดียังคงศึกษาแล้วก็ถกเถียงกันอยู่ แต่เชื่อว่าน่าจะมาจากหลายปัจจัยประกอบกัน ไม่ใช่สาเหตุเดียวโดดๆ อย่างแรกอาจจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ เช่น เกิดโรคระบาดรุนแรง หรือความแห้งแล้งต่อเนื่องยาวนาน จนกระทบต่อระบบเกษตรกรรม ซึ่งเป็นฐานสำคัญของเมือง อีกปัจจัยหนึ่งที่ก็เป็นไปได้คือ การเปลี่ยนแปลงของเส้นทางการค้า จากเดิมที่ศรีเทพเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ อาจจะมีเส้นทางใหม่ที่สะดวกกว่าเกิดขึ้น หรือมีเมืองท่าอื่นๆ ทางชายฝั่งทะเล รุ่งเรืองขึ้นมาแทนที่ทำให้ศรีเทพค่อยๆ หมดความสำคัญลง ในฐานะศูนย์กลางการค้าไป แล้วก็อีกเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยคือ ปัจจัยทางการเมืองครับ การเปลี่ยนแปลงอำนาจในภูมิภาค การขยายอิทธิพลของอาณาจักรอื่น อย่างเช่นอาณาจักรขอม อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อสถานะของศรีเทพ หรืออาจนำไปสู่ความขัดแย้งหรือสงคราม ซึ่งเรายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนมายืนยันนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นทฤษฎีที่มีความเป็นไปได้
พอเมืองถูกทิ้งร้าง ก็เท่ากับว่าหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์นานนับพันปีเลยทีเดียวสิคะ
ใช่ครับ นานมากจริง ๆ ครับ แม้ว่าจะมีชื่อคล้ายๆกัน ปรากฏในเอกสารโบราณอยู่บ้าง อย่างเช่นชื่อเมืองอภัยสาลี ที่นักวิชาการบางท่านก็สันนิษฐานว่าอาจจะหมายถึงศรีเทพนะครับ แต่ตัวตนจริง ๆ ของเมืองโบราณขนาดมหึมาแห่งนี้ ก็เลือนหายไปกับกาลเวลา จนกระทั่ง
จนกระทั่งมีการสำรวจแล้วก็ค้นพบในยุคหลังๆ นี้เอง
ถูกต้องครับ เรื่องราวการค้นพบศรีเทพอีกครั้งก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ เริ่มมีการบันทึกถึงซากเมืองโบราณแถบนี้ในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ โดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ หลังจากนั้นกรมศิลปากรก็เริ่มเข้ามาสำรวจอย่างจริงจัง มีการขุดค้นทางโบราณคดีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ค่อยๆ เผยเห็นความยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ ทั้งแนวกำแพง คูเมือง โบราณสถานน้อยใหญ่ แล้วก็โบราณวัตถุจำนวนมหาศาลเลยครับ
การค้นพบนี้มีความสำคัญยังไงคะ ในมุมมองของนักประวัติศาสตร์แล้วก็นักโบราณคดี
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ เพราะศรีเทพเนี่ยช่วยเติมเต็มช่องว่างขนาดใหญ่ในประวัติศาสตร์ไทยช่วงก่อนยุคสุโขทัยเลยครับ มันแสดงให้เห็นว่ามีรัฐหรืออาณาจักรโบราณที่เจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีอำนาจอยู่ก่อนหน้านั้นในบริเวณนี้ ศรีเทพน่าจะเป็นศูนย์กลางของรัฐนั้นนะครับ ที่มีอิทธิพลครอบคลุมลุ่มแม่น้ำป่าสัก แล้วก็อาจจะกว้างไกลกว่านั้นด้วย การศึกษาศรีเทพจึงช่วยให้เราเข้าใจพัฒนาการของสังคม รัฐ แล้วก็อารยธรรมในดินแดนนี้ได้ลึกซึ้งขึ้นมากเลยครับ
สรุปแล้วเมืองศรีเทพ แม้จะไม่ใช่แหล่งอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในไทย แต่ความสำคัญนี้คือมีมหาศาลจริง ๆ นะคะ เป็นประจักษ์พยานชั้นยอดเลยถึงความรุ่งเรืองในอดีต ทั้งในฐานะศูนย์กลางการค้าที่เชื่อมโลกตะวันออกกับตะวันตก ศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและความเชื่อที่หลากหลาย แล้วก็เป็นเมืองที่มีผังเมือง แล้วก็วิศวกรรมที่ก้าวหน้ามากๆสำหรับยุคนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับ ศรีเทพตอกย้ำให้เห็นเลยว่า ดินแดนไทยในอดีตเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผู้รับอารยธรรมจากภายนอกอย่างเดียวนะครับ แต่บรรพบุรุษของเรามีพลวัตมีความสามารถในการปรับตัว ผสมผสาน แล้วก็สร้างสรรค์อารยธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาได้ เป็นผู้เล่นสำคัญในการสร้างเครือข่ายการค้าและวัฒนธรรมในระดับภูมิภาคเลย ศรีเทพคือหลักฐานที่ชัดเจนมากๆในเรื่องนี้ครับ
การได้เรียนรู้เรื่องราวของเมืองศรีเทพวันนี้ทำให้เราอดไม่ได้ที่จะรู้สึกภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ แล้วก็มรดกทางวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของชาตินะคะ นี่คือรากเหง้า คือเรื่องราวที่ทำให้เราเข้าใจปัจจุบัน แล้วก็มองไปข้างหน้าได้อย่างมีความหมายมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ แล้วสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะคะ เรื่องราวของเมืองศรีเทพทำให้รู้สึกอย่างไรกันบ้าง มีแง่มุมไหนที่คิดว่าน่าทึ่งเป็นพิเศษ หรือว่ามีประเด็นไหนที่จุดประกายความคิดใหม่ ๆ ขึ้นมาบ้างไหมคะ ลองแบ่งปันมุมมองหรือคำถามที่ยังค้างคาใจเกี่ยวกับมหานครโบราณแห่งนี้กันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากรับฟังความคิดเห็นของทุกคนจริง ๆ ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ